ครับ ในส่วนต่อมานะครับ สิพาคุณผู้ชมไปติดตามในเรื่องของภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีครับ ในวันที่ 2 ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเมื่อวานนี้ครับได้มีการลงพื้นที่ติดตามการแก้ไขปัญหาการกัดเซาะตลิ่งที่ริมแม่น้ำชี ในอำเภอทุ่งเขาหลวงและอำเภอเสลภูมิ ที่จุดนี้ครับ เมื่อถึงฤดูน้ำหลากเนี่ย ปริมาณน้ำสิล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมพื้นที่ชุมชน ไหลข้ามถนนนะครับ ดินท่วมแปลงข้าวปลูกนาของชาวบ้านอีกหลายหมื่นไร่นะครับ ได้รับความเสียหายทุกปี โดยเน้นย้ำครับเรื่องการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ รวมถึงครับการป้องกันนะครับพื้นที่ชุมชนได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมและก็น้ำกัดเซาะตลิ่งเป็นประจำทุกปี รวมถึงครับการรับทราบปัญหาของพี่น้องประชาชนในเรื่องของคุณภาพน้ำประปาของประชาชนครับ สำหรับภารกิจในช่วงเช้าของวันที่ 2 ของที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หลังจากที่นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีและคณะได้เดินทางมาที่วัดท่าสะแบง อำเภอทุ่งเขาหลวง ได้เข้ากราบสักการะพระครูปลัดสุขวัฒน์ ประภัสโร หรือพระอาจารย์ต้อมนะครับ วัดท่าสะแบง ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์เพื่อเป็นสิริมงคล ก่อนจะร่วมปฏิบัติภารกิจในจุดแรกในการติดตามการขยายเขื่อนป้องกันตลิ่งและผนังกั้นน้ำ ซึ่งในจุดนี้ครับได้มีการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งและผนังกั้นน้ำในฝั่งอำเภอเสลภูมิ ด้านเหนือน้ำระยะทาง 493 เมตร และฝั่งอำเภอทุ่งเขาหลวงนะครับ ด้านท้ายน้ำระยะ 572 เมตร ในเบื้องต้นครับสามารถซอยการป้องกันการกัดเซาะของกระแสน้ำและซอยรักษาแนวตลิ่งไว้ได้บางส่วน แต่เนื่องจากระดับแม่น้ำชีครับที่ท่วมสูงและล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ชุมชนกว่า 400 หลังคาเรือน รวมถึงพื้นที่ปลูกข้าวครับอีก 30,000 ไร่นะครับที่ได้รับความเสียหายทุกปี ด้านสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ และองค์การบริหารส่วนตำบลมะบ้า ได้ร่วมกันสำรวจออกแบบการก่อสร้าง และจัดงบประมาณนะครับ เพื่อขยายเขื่อนป้องกันตลิ่งต่อเนื่อง จากแนวเขื่อนเดิมบริเวณอาณาเขตของวัด ย้อนขึ้นไปทางเหนือน้ำชีระยะทางอีก 650 เมตร บรรจบกับสะพานข้ามแม่น้ำชี ใช้งบประมาณอยู่ที่ 78 ล้านบาท ขณะนี้นะขั้นตอนก็ได้อนุมัติเข้าสู่แผนการพัฒนาจังหวัด เพื่อเสนอขอจัดงบประมาณในปี 2568 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยนายกรัฐมนตรีนะครับได้กล่าวอีกว่าบ่สบายใจครับที่น้ำท่วมแต่ละเทื่อเนี่ยนานกว่า 2-3 เดือน ประชาชนได้รับความเดือดร้อน การลงมาในพื้นที่นะครับ การลงมาในพื้นที่ก็เฮ็ดให้เห็นปัญหา โดยมีการสั่งให้กรมโยธาธิการนะครับและผังเมืองเร่งดำเนินเรื่องนี้นะครับ เพื่อเป็นการบริหารจัดการเรื่องน้ำและแก้ไขปัญหาการกักเก็บน้ำ ส่วนเรื่องของการปรับปรุงผิวจราจรนะครับและขยายไหล่ทางงบประมาณสิอยู่ที่ 85 ล้านบาท ของกรมทางหลวงชนบท สมควรให้พิจารณาเร่งด่วน แม้นะครับจะอยู่ในแผนปี 2569 แล้วก็ตาม แต่หากเฮ็ดได้เร็วนะครับ กะสิซ่อยให้การคมนาคมระหว่างอำเภอธัญวัชบุรีเข้าทุ่งหลวงนะครับ เข้าทุ่งเขาหลวงนะครับ อาจสามารถระยะทางประมาณ 8.5 กิโลเมตร และเชื่อมไปยังสนามบินร้อยเอ็ดได้สะดวกขึ้น ลดเวลาในการเดินทางครับ เดี๋ยวเราสิไปฟังเสียงของท่านนายกในช่วงนี้กันครับ
ประชาชนก็ได้เจอกับท่านเจ้าอาวาส แล้วก็มีการพูดคุยถึงปัญหาใหญ่นะครับ คือปัญหาน้ำท่วม ซึ่งในฤดูฝนก็จะมีการท่วม ก็ความรู้สึกไม่สบายใจว่าท่วมทีนึงต้อง 2-3 เดือนนะครับ ประชาชนมีความเดือดร้อนมาก เรื่องของน้ำเรื่องสำคัญเป็นเรื่องเร่งด่วนที่รัฐบาลนี้ให้ความสำคัญและก็ต้องมีการสร้างขึ้นมานะครับ ก็ขอสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยรีบทำการตรงนี้ขึ้นมา เรื่องถนนทางหลวงชนบทที่มีการพูดถึงว่าอยากจะมีการขยายกิโลเมตรกว่านะครับ ก็ถูกบรรจุเข้าไปในแผนงานที่จะทำในปี 69 แต่ว่าพอมาดูที่หน้างานจริงๆแล้วเนี่ย ปัญหาที่พี่น้องประสบก็มีเยอะนะครับ แล้วถ้าเกิดสร้างได้เร็วขึ้น การคมนาคมก็จะสะดวก สามารถเดินทางไปเชื่อมต่อได้ในหลายๆเขตหมู่บ้าน อำเภอ หรือแม้กระทั่งสนามบินตามที ผมเชื่อว่าอันนี้ก็สมควรที่จะต้องมาให้มีการพิจารณาแล้วก็เร่งด่วน ถ้าเกิดพยายามจะทำให้ได้เร็วกว่านี้นะครับ ก็ดีใจครับที่ได้มาวันนี้ครับ ก็จะน้อมรับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนไปแก้ไขต่อครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินทางต่อไปที่จุดที่ 2 นะคะ ที่โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย ซึ่งก็มีประชาชนมารอต้อนรับเป็นจำนวนมาก ในจุดนี้ก็มารับฟังปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ โดยมีเรื่องที่เสนอขอปรับปรุงนะคะ ระบบท่อส่งน้ำประปาในตำบลหนองพอก ที่ใช้มาดนกว่า 29 ปี พร้อมทั้งระบบเครื่องสูบน้ำและก็ท่อน้ำประปา เกิดสนิมและก็ตะกอนภายในท่อนะคะ ในงบประมาณ 19 ล้านบาท ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้เน้นย้ำว่าคุณภาพน้ำเป็นเรื่องที่สำคัญ และก็จะนำเรื่องนี้เข้าสู่แผนการพิจารณาต่อไป นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องของการเก็บกักน้ำ โดยการขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยทราย ในวงเงิน 58 ล้านบาท ซึ่งก็จะซ่อยเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องของอุปโภคบริโภคบ่เพียงพอ ให้กับพี่น้องประชาชนรวม 582 ครัวเรือน หรือว่ากว่า 2,000 คนนะคะ พร้อมกับการที่จะซ่อยเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร ให้ได้คุณภาพที่ดีขึ้น รวมทั้งการแก้ไขปัญหาเรื่องถนนที่เข้ามายังอำเภอหนองพอก มีการปรับปรุงเรื่องของผิวการจราจร บ่ให้เกิดปัญหาน้ำท่วม ปรับปรุงเส้นทาง ไปสู่สถานที่ท่องเที่ยวนำกันเองค่ะ
ซึ่งนอกจากนี้นะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับยังได้กล่าวกับประชาชนอีกว่า ในโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตนั้นนะครับ มั่นใจได้ว่าได้ใช้ทันไตรมาส 4 อย่างแน่นอน ส่วนการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนั้นเป็นนโยบายหลักของรัฐบาล ที่จะเฮ็ดให้ประชาชน และจะเฮ็ดให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าสู่ระบบ พร้อมกำชับเรื่องแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ ต้องดำเนินการออกไปอย่างรวดเร็วครับ